ทำอะไรวะเนี่ยเอ๊ะทำไมมัน
อ้าวผมได้
คือเกมสามัคคี
หน้าตา
เฮ้ย
นี่หว่า
คุ้นๆวะตามมาตามมาจะโดดแล้วนะครับ โดด
โดดไป
โดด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 
ไปโดดโดดรัวรัวเลยรัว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 มั่วเลยมั่วเลยมั่วเลยเออเหี้ยอะไรเนี่ย
โดดโดด
ผ่านเฉย ผ่านเฉยเลย
กี่วะกี่วะ เหรอ
เฮ้ย
ชิวชิวโหชิวเลยเนี่ยเกมอะไรเนี่ยโอ้ง่ายเกินเอาจริงอ่ะ
เยอะ เยอะ
อันตูดกวินนี่
เฮ้ย อย่าแย่งกันดิ อย่าแย่งกันดิ
ง่ายเกินเนี่ยง่ายเกินเนี่ยง่ายเกิน
อ้าว
นี
ไอ้ตกไอ้ตก
แพ้
่
อ้าว ไอ้
ไอ้ตก
สีฟ้าๆไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้ตก
เออสีฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ยสีฟ้าไม่เคยตกนะ
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อือ ๆ ๆ
มีคนเนียนนี่หว่าผมมีคลิปหลักฐานนะครับผมมีคลิปหลักฐานนะครับ
อ้าวตก พี่ลองหยุดดูดิ หยุดทีก็ตก <chuckles>
เฮ้ยอย่าผำแม่งเหรอ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ผมโดดด้วยความบริสุทธิ์ใจครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันเกมสามัคคีไม่ใช่เหรอ
แล้วดันทำเหี้ย แล้ว เหี้ยแล้วไอ้สัส
ตกแม่งเลย
เฮ้ยช้า
ตีกัน ได้
มันเกม
ช้า ช้าช้า
เฮ้ย
แม่มึง
เฮ้ย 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 หยุดหัว หยุดหัว หยุด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออ เฮ้ยช้าช้าช้า
โดดบล็อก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 
ช้าช้า
เฮ้ยใจใจใจ ใจจ้า น่าทำแม่งเอาพวกกูไปเลยเชื่อกูไป
ไอ้เวย
นี่
อ้าว
เออ
นี่
นี่ได้แล้วนี่ข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย ใจเย็น พี่ใจเย็น เราต้อง โอ้โฮ ตกอีก ตกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเนี่ย
เฮ้ยใครตกอะ
ไม่เอาแล้วยืนบนหัวโฟมแล้ว
ไอ้เหี้ยอ้าว
ตกแม่งเลย
เอ้า
ไอ้สัสเอ๊ย เฮ้ย เอาไปดิไปดิ
เอามึงไปเลยมึงไปกันเลยไปกันเลย
ไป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 เลยไปเลย
ไปดิ ไปดิไปดิไปดิ
ไป
ไปดิไปดิ
จะ
อ้าว
นั่น
<chuckles>
เกมมันแค่เกมง่ายๆเนี่ยเดินยังผ่านเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเดิน
เฮ้ย ใจเย็นดิ พี่ใจเย็นนะเว้ย พี่ใจเย็นนะเว้ยพี่ใจเย็นดิ
ง่วงก็ไปนอนครับ
พี่ดันทำเหี้ย
เออ ใครมันกินแรงวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ไม่ดันผมตกไอ้เหี้ย
ไอ้กินแรง ไอ้กินแรงโอ้ย
ไอ้เหี้ย ผมแม่งโดนดันจนเดินไม่ได้
เบาๆดิเบาๆเบาๆเออ รู้รักษาไม่ขี้อ่ะ
เออ <chuckles> ไอ้เหี้ย เออ
แค่นี้แค่แบบโดดง่ายๆอ่ะแค่โดดง่ายๆอย่าโฟมอย่าโฟ
<chuckles>
ม
ช่วยด้วย
ไปโฟมไปไป
ได้เดี๋ยวช่วยเกมนี่ลงไปลงไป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 
ติด
ดันดันนะ
โฟมไปไม่ได้เลยเหรอ
อะไรละได้ละ
ได้ได้
ช่วยด้วย
เฮ้ย
กด
ไปอย่าไปช่วยไอ้โฟมอย่าไปจุ้ง
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเจอแล้วขอบคุณครับ
เฮ้ยแค่นี้
เออ
ไม่มีคนตกตาย
เออมา
เนี่ยมันแบบมันแค่ใกล้ๆเราก็ถึงแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยแค่นี้ก็ถึงแล้วเนี่ยไปแล้ว
ช่วยด้วยสองช่วยด้วย ช่วยด้วยผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตาย
มันแค่นี้เองเอาเฮ้ย
เฮ้ยกูยังไม่โดนพื้นเลยนะเว้ย
ไอ้นี่มันเกรียนนี่หว่า
กูยังไม่โดนพื้นเลยนะเว้ยเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
อย่าเกรียน
แม่ง
safety first
อือ
เมื่อกี้กูยังไม่โดนพื้นเลยมึงไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์กูตายได้ไงวะ
ใครอยากโดดไปเลยโดดไปเลยใครอยาก <laughs> ยืนโอ้กูทำไม
ยืนค้างเลย <laughs>
อย่าดันดิ ดันทำไมวะ
น่ะเห็นไหม
คือต่างคนต่างโดดไม่ได้หรอครับไม่ต้องสามัคคีกันขนาดนั้นก็ได้โอ้ย ให้ต่างคนต่างโดดอ่ะเข้าใจให้ต่างคนต่างโดดเข้าใจ
เออต่างคนต่างโดดเลย
เออต่างคนต่างโดด
มันไม่ยืนค้างทำเหี้ยเลย
คือหยุดไม่ได้เลยว่างั้นหยุดไม่ได้เลยว่างั้นคือจะจ้องจะอยู่บนหัวตลอดเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เวน
อืม
แล้วเหยียบหัวกูที่โดดไป พี่ภูเรามาเอ้ยพี่ภูเราเหมือนแว่นสามมิติเลยพี่
อย่ามาใกล้ผม
เออ
ดู พี่ว่าจะเป็นใครพี่คิดว่าใครผมว่าสีเขียวอะ
กูว่าสีขาว
ยืนค้างเลย
โอ้ชิต เข้าประตูไป
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม
มันสเต็ปหลอกทำเพื่อ
คนเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้ไปแล้วไอ้เป็ด ตัวไม่เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่อะไรระเบิดเมื่อกี้
อะไร
ระเบิดแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดจริงๆอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าโอ้ห้ามโดนทุกคนเลยขอยืมหัวหน่อยขอยืมหัวหน่อย มันจะหยุดทำเหี้ยอะไร
คนโดด
หาผ้ามึงเหรอ
<laughs>
เอ้า
นี่มันใช้แรงงานนี่หว่า
เอ้า
โอ้ไอ้ภู
เอ้า <laughs> หยุดเดินเลย <laughs>
เย้ย
อ้าว <chuckles>
ไอ้ฟอร์ม ไอ้เกมนี่หว่า
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
ไอ้
เฮ้ย
โดดแล้ว
ไอ้ ไอ้
อะไรวะมันไม่ยากด้วยเว้ย
อย่า
อ้าวจะโดน
เฮ้ยกูมี
อ้าวแล้วจะดันกันหา
โวยพวก
เกลียดดี อ้าว
กูโดดแม่งใส่แม่งเลย
คือมันไม่ยากนะเว้ยดูดิแค่ E เนี่ย easy easy เนี่ย easy เห็นไหม easy เนี่ยกระโดดโดดดึงดึงกระโดดดึงดึงกระโดดดึงดึง กระโดดดึงดึง
โอ้นี่
หนึ่ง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 
โอ้
<laughs>
เป็นดีฟลัชแบะเป็นดีฟลัชแบะ เกมมันง่ายง่ายง่าย
เฮ้ยโอ้
บู อัด ขาบ้าน
โห ถ้าผมหยุดเดินอะถ้าผมหยุดเดินถ้าผมหยุดเดิน
<laughs>
ไอ้สัสทำไม
อะไรอะทำไมมันเร็ว
ทำไม
ไม่มีอะไรระเบิดบึ้มโอ้ยไม่มีไม่มี
อ๋อ easy easy easy
อุ้ยดันหาแม่มึงเออ
โอ้ ยเดินก็ถึงสเต็ปถอยหลังครับป้ามึง
เฮ้ยดันมันไปที่โฟมดันเดินเฉยๆดันมันดิ
ไปดี
ยา
เกม
<laughs>
ไม่ได้แล้วตอนนี้เรามีแรงเรามีแรงเรามีแรง
<laughs>
ไว้ลงไว้ลงรูไปเหี้ยลงรูไป มันไม่ยากเว้ย เอ้า
เฮ้ยอะไรวะ
ถีบผมกันหาป้ามึงเหรอ ถีบผม
ยาก
ถีบผมทำไมวะ ไอ้เหี้ยมันกระโดดไปถีบผมพี่เกมไม่เด้งเลยข้างล่าง
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ทีละคนทีละคน คนน่ากลัวชิบหาย
ทีนี้กูก็ไม่เห็นตัวเองแล้ว
เหี้ยพี่ผมไม่เห็นตัวเองเลยพี่
ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
ผมมันเหยียบมาได้ข้างล่างอ่ะ
แต่มันไปไม่ได้ไง
คือพี่เหยียบหัวผมไปไหมพี่เกม
เอ้ยพี่ภูเอาวะเอาวะ ฮึด
เต้อยู่ไหนไม่รู้จ้า
พี่บูจังหวะสุดท้ายมันต้องโดดพี่บูจะตุย ไอ้รอดได้ไงวะ เหี้ยโคตรโหดเลย
เฮ้ย <laughs> โอ้โห
ขำแล้วขำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เกมสามัคคี
เออ
สามัคคี
ปอยบอกตายให้หมดเปล่ายืนนิ่งได้แม่งบล็อกทาง
พี่ พี่ภูโอ้โห
ฮะ ว่า
พี่เกมจะหักหลังพี่ ไอ้เหี้ย
อืม
มาด่านต่อไปหน่อยด่านนี้มันง่ายไปอ่ะเหี้ยมันง่าย
มึงโดนกูยิงที่สนามแน่ไอ้สัตว์